พูดนี้กันจะได้ดแต่พูดตีนอยู่ว่ะคลิปกูไม่คลินิกต่อไปเมื่อมีพวกมึงอยู่ในเฟรมว้าให้พี่เลี้ยงนางงามพี่เอยู่นะพี่เลี้ยงนางงามค่ะว้ค่ะใส่เอิฟิกหนึ่งมันมืดจมูกย้อนเจ๊อืมเราบดนางสดใสเป็นมาร์คอรให้เจตุ้มนะคะเพื่อนเขียนชื่อให้เรียบร้อยแล้วเรารู้ว่าเพื่อนมีเมนูในหัวแล้ว เอากั้งทอดกระเทียมค่ะเอ็นหอยผัดฉ่าค่ะเนี่ยนี่คือเมนูแนะนำก็คือกั้งกั้งทอดกระเทียมเนี่ยค่ะวันนี้มีนางงามรับบทโชเฟอร์หนึ่งท่านนะคะแล้วก็เป็นเน็ตไอดอนชื่อดังอีกหนึ่งท่านแล้วก็นี้พี่เลี้ยงนางงามประจำบ้านนะคะหนึ่งท่านบ้านนางงามบ้านนางงามเข้าได้เข้าสังกัดได้นะคะบ้านบีมบ้านโบบ้านโบ บันโบมีโบเป็นมีโบเป็นพี่เดีอดนั่งนางบันโบแหนดอบันโบมาทัทยาแบบงงๆนะคะตอนแรกคุยกันว่าวันนี้วันหยุดก็จะไปแบบคาเฟ่ท้่ใจไรเงี้ยคาเฟ่ในกรุงเทพตื่นเกืนโมงกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยตอนบ่ายสองคือไม่ได้แดดอะอย่างนอกจากไก่ว้าว ไข่น้่จิ้มอะแทนที่จะแบบได้น้่จิ้มฟรีคือเขาไข่น้่จิ้มสองบาทคือแบบไม่มีเงินซื้อแล้วท,ทําไมต้องไข่น้ําจิ้มสองบาททำไมไม่ให้ฟรี<า>สองบาทจะเอาไปทาาําอะไรลมพลคนประสาทแดกจากวันเนี้ยใครประสาทแดกที่สุดหนูค่ะแม่หนูหน <c oughs> ูเองพี่เรียงนางงามเป็นแบบนี้นางงามประกรเดี๋ยวคนก้มหน้านะค่ะทุกคนอาหารมาแล้วค่ะ นี่คือเลคคอมเมนต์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 นะคะเลคคอมเมนต์ส่วนนี้นะคะเลคคอมเมนต์ที่สุด <recommend S 1> อร่อยค่ะมีคนรีวิวลองชิมยังเฮ้ยไข่เก่งนี่เรากำลังจะเดินไปคาเฟ่กนะันกับเพื่อนๆน,นะจะ๊ะแล้วถ้าเราเรื่องความสูงไปชิมทางนี้ครับ ที่เราไปสอู่วนทะเลนะคะคนก็แปลงร่างนะคะร้อนไหมคะที่สุดค่ะไอร้อนค่ะตอนเนี้ยไม่ใช่ไอร้อนไอเยียบเลยไอเยียหมดเลยค่ะโอ้โหพูดคำหยาบอีกแล้วกูตัดไม่ทันอยากได้วะตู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 นะคนไทนล่าสุดนะคะเพื่อนดูยูทูบเพื่อทำการเปิดวัยขวดนี้ยังไงคะจะกินยังยาบเลยอะ ทำไมก็ไม่อยากกินเหล้าในวันแบบวันสลายอย่างเงี้ยไม่เจาะเจาะเข้าไปเฉยๆที่ดึงขึ้นไงที่ดึงขึ้นอ่ะคือซ่อมเจอกมึงต้องลองลงไปเฮ้ยได้เฉยเฉยโอเควะได้กินแล้วเฮ้ยคนเก่งว่ะกริ๊งเหนื่อยหมดฮาร์ฟเดนะคะไปกินกาแฟที่พัทยาแล้วไปกินข้าวเที่ยงที่พัทยาตอนนี้เราก็ได้มานั่งกินมาม่าอยู่ที่กินน้ำองุ่นเบไรเบาดีเสียงสุงองุ่นกูเสียงต่ำ กียงต่ำเมาดิไม่ได้ไดชอบคนที่หน้าตาแต่เสือคนนี้ก็คือดูปกติที่สุดน,นะคะดูเหมือนเหมือนแต่ทำของดนเครื่องปรยาาดเฮ้ยไม่ได้ค่ะออกสื่อไม่ได้นะ